สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมเลยนะคะ วันนี้มาพบกับอู่ เอ็ม พี อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ รถกระบะพร้อมติดตั้งเครนนะคะ สเปคตามสั่งของลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าแปลงหน้าแปลงกันชนเป็นตัวใหม่ตัวโดมิเนเตอร์นะคะ เต็มชุดเลย คันนี้นะคะต้องขอบพระคุณเสี่ยจากร้านสิทธิมูลก่อสร้างนะคะ รับไปไว้ใช้งานเป็นคันที่สองแล้วนะคะ คันแรกลูกค้ารับไปเป็นรถหกล้อดำนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะพร้อมติดตั้งเครนค่ะ เครนลูกค้าจัดหามานะคะ ทางร้านจะประกอบใส่ให้นะคะ แล้วก็ทำสีให้ใหม่นะคะ ตัวเครนนะคะของลูกค้าก็จะเป็นเครนสามตันสามปอกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวกระบะลูกค้าสั่งมานะคะ ยาวห้าเมตรห้าสิบค่ะ เป็นสเปคตามสั่งสีตามสั่งที่ลูกค้าแจ้งเลยนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ คัสซีนอกสวยๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆตัวรถนะคะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสเปคตามสั่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เป็นรถเครนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัมติดเครน หรือว่าจะเป็นกระบะลองแบบนี้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังเลยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งคู่กรองดักน้ำทางร้านใส่ให้นะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยค่ะ กรองอากาศนอกในกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่อง ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรง เป็นเครื่องสี่สูบคอมมอนเรลค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะลูกค้า แอร์เครื่องเสียงทางร้านเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ตัวนี้จะเป็นจอ Android นะคะ สามารถเชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้ ทางร้านติดตั้งให้ทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า จัดเป็นเบาะเก่านอกญี่ปุ่นเลยนะคะ เบาะมาสวยๆเลย ลูกค้าอยากได้เป็น แบบเก่านอกญี่ปุ่นก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ หรืออยากจะ built-in เป็นแบบไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เป็นรถรุ่นไหนสเปคไหนนะคะ แจ้งเข้ามากันได้นะคะ สอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้า ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร สามารถปรึกษากันเข้ามาก่อนได้นะคะ พิกัดอูนะคะ อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามเก้าหกสี่ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ คันนี้แปลงหน้า แปลงทั้งตัวหน้าเป็นหน้าโดเมเตอร์ แล้วก็ตัวไฟด้านล่างนะคะ ครบชุดสวยๆเลยค่ะ ค่ะก็ขอให้ลูกค้านะคะ รับรถไปใช้นะคะ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงๆรวยๆ งานเข้าเยอะๆเลยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ